สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ ก่อนนอนก็คิดเรื่องแกงเลียงค่ะ มันก็ติดอยู่ในหัวจนถึงเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เรามาทำแกงเลียงสูตรง่ายๆ แบบว่ามีผักอะไรในตู้เย็นก็เอามาทำกันค่ะ เดี๋ยวมาทำแกงเลียงสำเร็จรูปกันนะคะ ซึ่งคนไกลบ้านอย่างเราจะแกงเลียงทั้งทีต้องใช้นี่ค่ะ <laughs> เป็นแกงเลียงโลโบนะคะ ผงปรุงแกงเลียงนะคะ เราจะใช้หนึ่งซองนะคะ ข้างหลังเขาบอกว่าใช้น้ำสามถ้วยนะคะ สำหรับผักของเราวันนี้ก็จะเอาเท่าที่มีในตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็ฟักทองเนาะ แล้วก็แม่บ้านมีข้าวโพดนะ ซื้อข้าวโพดมาเหลืออยู่ฝักหนึ่งในตู้เย็นค่ะ แม่บ้านก็เลยเอามาใส่ด้วย อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตาค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ดแชมปิญองหรือ button mushroom นะคะ ก็เป็นเห็ดกระดุมเนาะ อันนี้เป็น ผักตำลึงค่ะ ที่เดินออกไปเก็บหลังบ้านตะกี้นะคะ ถอนทิ้งไปหลายรอบแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมตายสักทีค่ะ เขาก็ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ พอดีดู YouTube ไปเจอว่าผักตำลึงดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ แม่บ้านก็เลยเดี๋ยวเก็บมาใส่แกงเลียงเนาะ แต่ขาดไปอย่างก็คือ ขาดบวบเนาะ ขาดบวบแล้วก็ ที่ไม่มีเลยแล้วก็เสียใจมากคือ ใบแมงลักค่ะเพื่อนๆ ถ้าแกงเลียงไม่มีใบแมงลักก็ยังคิดไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไง เราใส่ชะอมในแกงเลียงได้ไหม <laughs> เดี๋ยวกลิ่นมันจะเป็นแกงหน่อไม้เนาะ เพราะว่าแม่บ้านมีชะอมนะคะที่ต้นค่ะ แต่ไม่ใส่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวกลิ่นแกงเลียงของแม่บ้านมันจะเพี้ยนไปเนาะ เดือดแล้วค่ะตอนนี้ อีกอย่างก็คือวัตถุดิบของเราก็คือกุ้งนะคะ แม่บ้านจะใส่กุ้งไปนิดหน่อยเนาะ เจตนาก็คืออยากกินผักค่ะ โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ช่วงนี้ลืมกดอัดวิดีโอแม่บ้านต้องขออภัยด้วยนะคะ พอน้ำที่ใส่ลงไปสามถ้วยเดือดนะคะ แม่บ้านก็ใส่แกงเลียงโลโบนะคะ ลงไปหนึ่งซองนะคะ เพื่อนๆหนึ่งซองนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ ซึ่งก็จะได้น้ำแกงหน้าตาประมาณนี้นะคะ ออกใสๆนะคะ เราจะใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะ เพราะฟักทองเขาสุกยากเนาะ ฟักทองข้าวโพดใส่ลงไปก่อนเลย เห็ดก็ใส่ได้เนาะแม่บ้านก็จะใส่เห็ดลงไปเลยแล้วกัน มือเดียวนะคะ <laughs> ความขี้เกียจไม่ไปเอาขาตั้งกล้องค่ะ ใส่เห็ดแชมปิญองเข้าไปเลย แต่ที่ออสเตรเลียเขาจะเรียก button mushroom นะคะ เขาจะเรียกเห็ดกระดุม อันนี้ก็ รอให้เดือดไป แม่บ้านชิมรสดูแล้ว เขาบอกน้ำสามถ้วยกับแกงเลียงหนึ่งซอง ถ้าใส่ผักลงไปแม่บ้านว่าเขาน่าจะจืดค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมารอดูถ้ามันจืดจริงๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะเพิ่มผงปรุงรสลงไปอีกนะคะ รอให้เดือดค่ะ ด้วยความที่กลิ่นเขามันไม่ค่อยหอมกระชายเนาะแม่บ้านก็จะ ใส่กระชายเพิ่มนะคะ ก็คือตำใส่โคกเล็กๆนี่นะคะ เป็นกระชายดองค่ะ ไม่ใช่กระชายสดเพราะไม่มีนะคะ ก็พอแก้ขัดได้ค่ะ แต่จะให้อร่อยเหมือนเราทำเองสดๆมันมันก็ไม่ใช่เนาะ ก็แก้ขัดได้แล้วกันค่ะ ก็ยังดีกว่าไม่มีกินเนาะเขามีขายให้ให้กินก็ดีแล้วค่ะ แต่ก็หอมนะคะ กลิ่นก็หอมดี ฟักทองกำลังจะสุกแล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ฟักทองก็นิ่มใกล้จะโอเคแล้วนะคะ แม่บ้านก็จะใส่ สโนพีถั่วลันเตาลงไปนะคะ จริงๆมันไม่ได้เข้ากันหรอกค่ะ แต่ว่าแม่บ้านไม่มีเนาะ มีผักอะไรแม่บ้านก็ใส่ไปค่ะ นี่ ใส่สโนพี แม่บ้านก็จะใส่กุ้งนะคะ นี่กุ้ง กุ้งเด้งมาก <laughs> นี่นะคะ แม่บ้านก็จะใส่ ตำลึงค่ะ ก็ จริงๆแล้วมันต้องมี ใบแมงลักเนาะ ถ้ามีใบแมงลักมันน่าจะอร่อยกว่านี้ค่ะ ใบตำลึง ตำลึงหลังบ้านเลย อุ้ย ฟักทอง ให้ฟักทองนิ่มๆหน่อยน้ำจะได้ข้นๆ <laughs> เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ แกงเลียง น้ำใสไปหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเลียงคนไกลบ้านไม่มีผักอีตู่ <laughs> ก็น่ากินอยู่นะ แก้ขัดได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเลียงกุ้งสดผักรวมมิตรของแม่บ้านค่ะ สูตรง่ายๆค่ะ แต่ถ้ามีใบแมงลักนี่ก็จะอร่อยมากๆค่ะ อันนี้ก็อร่อยใช้ได้ค่ะ ยังไงก็ใครอยากลองทำก็ไปลองซื้อมานะคะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะคะ ก็อร่อยทุกยี่ห้อค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ